กูเชื่อนี่กูเชื่อนี่
อ่า
ต้องไม่ทำร้ายกัน
เราไม่เคยแกล้งกันอยู่แล้ว
กูเชื่อนี่
เข็ดฟันเลย
ถูกทางครับปวดท้องอ่ะ หืม หืม
ติดอ่าง Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ติดอ่าง Challenge
อ่า เราจะมาทำอะไรกันวันนี้ challenge ของเรา
กินน้ำ A B พี่
อะไรวะกินน้ำ A B
มันจะมีหลอดสองหลอดให้เลือก
อ่า
อ่า พี่ต่อแถวมาเลย คนที่ได้ไอ้คนที่มากินอ่ะ
มีอะไรให้กูกินบ้างเนี่ย
ให้เลือกหลอด
อ่า
อ่า
ส่วนคนที่ไม่กินอ่ะ ให้หันหลัง
อ๋อ
อ่า แล้วก็เลือกเลย
กูจะกินอันไหนกูก็เลือกเอา
ส่วนน้ำจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมชูให้กล้องดู
อ๋อ
อ่า ผมไม่บอกพวกพี่
คือคนที่ชิมไปแล้วเนี่ยเรียกรอบไปแล้วเนี่ยได้น้ำอะไรห้ามบอก
อ่า ห้ามบอก
อ่าแต่ว่าแสดงสีหน้าท่าทางในกล้องได้แต่ห้ามพูดห้ามบอกใช่ไหม
ได้ ได้ ใช่
อ่า
มา
โอเค พร้อมยัง
เฮ้ยแล้วใครถ่ายอะวันเนี้ย
เราตั้งไว้
อ่ะ นี่ไม่ต้อง
อ๋อตั้งไว้เลย
พร้อมยัง
ไม่ต้องมีคนถ่ายด้วย
อ๋อ
อ่ะ
ก็ถึงบี
เริ่ม แบบนี้
แหวนเอเชื่อบูเอเชื่อบู
อ่ะอ่ะ
เอเชื่อบูอ่ะเนี่ย
อันไหน
บีไปอ่ะ
เชื่อใครได้
เออาร์เอ
A หรือ B
เอาพี่วาว่าไง
เอ
เออ
ถ้า
เออ
เอาบี
ไอแหวนไอไอแหวนกูเด็กมอเดียวกับมึงนะไอสัตว์
เออเนี่ยสามต่อหนึ่งอ่ะ
แหวนเรามอเดียวกันมองตากู
เอา A หรือ B
เอ
เอเอเอ
นี่นี่ A
เออ
เอ
นี่ A นะ
ไอ้นี่มันแค้นกูอยู่
นี่ A นี่
ไปเอ
B
แหวนมึงเชื่อกูทีนะ
เออ
ไอ้นี่มันแค้นกูอยู่
แล้วมึงดูให้เต็มปอดเลยนะให้เต็มปอดเต็มปอดเชื่อกูเต็มปอด เต็ม
ลงอีก
เป็นไงเป็นไง เพื่อน love ปะล่ะ
love มาก
โถ กูบอกแล้ว
ครับ
ไอ้จนขี้เกียจสลับเหรอวะ เอเมื่อกี้พี่แหวนเอเอไอ้จวนไม่สลับ
พี่ว่า A หรือ B
ไอ้จวนไม่ได้สลับ
ในฐานะที่เราอยู่หอเดียวกัน
เฮ้ยพี่อย่าพูด เขารู้ใจพี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาจะเดา เดาพี่เอา อย่าอย่าอย่า
บีบี บี
บีครับ
นะที่เราอยู่หอเดียวกันบี
เอาแล้วเสียงไม่
เฮียสอง
บี
สองต่อสองอ่ะเสียงไม่ตรงว่ะ
บีให้เต็มปอดนะเต็มปอดนะโชกเลยนะ มึงโชกเลยนะไอ้นิก
ตรงปะตรงแก้วปะ
ตรงตรงตรงโชกเลยโชกเลยโชกโชกแรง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 
อีกโดนอีก
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยสัส
กูรู้กูถึงถามพี่วาพี่วาโคตรเดาใจง่ายเลย
เขาอาจ เออเขาเดาใจพี่ได้อ่ะ
ไม่ได้
ผมบอกแล้ว
มา เฮ้ยแก้วไหน
ในฐานะที่พี่วาไอเนี่ย
อันนี้ก่อน
B
อันนี้
ผมเหรอ ผมให้ A อ่ะ
แสดงเปล่า
ไอ้พี่ก็รู้
ไอ้แหวน ไอ้โบ
บีอ่ะ
B สามเสียงอะ
เฮ้ยทำไมมีเยอะจังอ่ะ
บีสาม
อ่า
ไอ้แหวนเอ
แล้วพี่จะรู้เลยว่าคนคนรักพี่หรือคนเกลียด
ไอ้นี่อะ
อ่า
พี่เยอะ
อันนี้เองอ่ะ
ไอ้นี่เอคนเดียวใช่ไหม
อ่า
ฝั่งนี้เอเหรอ กูเชื่อไอ้นี่ เพราะว่าสายซิ่งด้วยกัน
อ่า
ต้องไม่ทำร้ายกัน
ดีน้องรักอ่ะ
ไอ้สัตว์ถ้าแกล้งกูนะมึงมึงยังไม่ได้กินใช่ไหม ทีเดียวมึงเจอกู
พี่วากูเตือนมึงแล้วนะ
สูดให้เต็มปอด
เตือนแล้วนะ
ปอดนะเต็มปอดนะ
สูดให้เต็มปอดแบบที่พี่วาทำกับไอ้นิกอ่ะ
เอ้ย สายซิ่ง สบตาหน่อย
แน่นอนเราไม่เคยแกล้งกันอยู่แล้ว โอ้โห สายกูโต
กูเชื่อไอ้นี่กูเชื่อไอ้นี่
อ่า
ต้องไม่ทำร้ายกัน
เราไม่เคยแกล้งกันอยู่แล้ว
กูเชื่อไอ้นี่
ปอด
พูดแล้วนะ เมื่อกี้บอกว่าไง B เตือนแล้วนะ
เออ บีสามหนึ่งอ่ะคิดดูก็รู้อย่างว่าใครรักพี่
เอาจริงนะไอ้นีเนี่ยมันเป็นคนที่แสดงเก่งตอแหลเก่ง
งงอยู่ว่าฝั่งไหน A B
ใคร
ยืนกลับฝั่งกันไง
ฝากฝากไปถึงคนที่กำลังคบกับมันอยู่ช่วยพิจารณาด้วยเป็นคนที่เหี้ยมากจริงๆไปดู
ไม่มี ผมไม่งงงงว่าอันไหน A B
อืม
ยังยังโอ้โห
เอาเลยนะ
ยังยัง
เอานะ
อ่ะ
มึงจะรู้ว่ากูจริงใจกับมึง
ไม่นี่
บี
คิดว่าไงครับ
บี
B นี่ฝั่งไหน A B
A B
อันนี้ A
ตามกล้องเลยพี่นี่
อันนี้ A อันนี้ B
A B เออ
ว่าไง
เอ
ผมไม่ขอออกความ
กูไม่ทำมึง เอ
A
กูไม่ทำมึง
ทีนี้ครับ
เอ
เฮ้ย
บี
อันนั้นนะ
บีอ่ะเสมออ่ะ
นี
บีสองเอสองอ่ะ
่ สายตาคนนี้มีพิรุธที่สุดแล้ว
บีสองเอสอง
ผมวัดอยู่แล้ว เราวัดอยู่แล้ว
วัด
ชักหลอดไม่ทันแล้ว
ว้า ก็ถั่วมัน
อันนี้ชักหลอดไม่ทันแล้ว
อืม
พี่รักหรอก
อืมอ้า
จึงอยาก อยากให้สุขภาพดี
เออ
แก้ไอแก้ไอ
อ๋อแก้ไอแก้ไอ
เป็นไง
โอ้โห
กูบอกแล้วเชื่อกู
ไม่ไหวเลยอันนี้
เฮ้ย
เอาหลอดกลับไป
รอรอรอ
โอ้ตายโอ้โหตายไม่ไหวจริง
ด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวดูสายตาแต่ละคนกัน
ปูเชื่อพี่ ไป เอ อีกรอบอีกรอบหนึ่ง เอ อีกรอบ
ย้ำเอเหรอ
เอ
เอาจริงนะนิกไม่เคยเห็นไม่เคยมีความคิดเห็นที่ต่างจากพี่วาเลยนิกให้
ไป เอ ไป เอ
เอ
ไป เอ ไอ้แหวน ไอ้นี่
ผมไม่เคยมีความคิดเห็นที่ ต่างกันเลยผมให้บีผมให้บี
ผมบีแหลมอยู่คนเดียวไม่มีความคิดเห็นที่ต่างแต่บีแหลมอยู่คนเดียว
อาจจะเป็นแบบไอ้นี่ครับเขาเรียกจิตวิทยาพี่ ดูมาเมื่อไหร่มาลองดู
ไม่รู้แหละแต่แต่ในฐานะที่พี่ปูเป็นช่างภาพคู่ใจนิกให้ เอ
พี่บูเชื่อสามเสียงกันพี่บูขอจุ่มเอ
เฮ้ย
ปู
พี่เอาให้ดีเอาให้ดี
โอ้ย
เป็นไง
โอ้ดูดใหญ่เลยสัตว์
เป็นไง
เหมือนหิวน้ำไอ้เหี้ย
โอ้ก็แห้ง
โอ้
โอ้ผมบอกแล้ว
ต่อไปรอบที่สอง
โชคเลยอีดอกเจอน้ำปลาร้า
อ่ะเริ่ม
โชกเลย โชกนะแหวน
เอาอะไรอ่ะเอาให้เลือก
เอาบีไปแหวนเพื่อรัก
เอ้ย
เออ
เอ
เอผมให้เอ
ให้บี
ให้บีอ่ะ
พี่เชื่อผมปะล่ะ
เออบีอ่ะ
อ่ะมึงมึงเชื่อใคร
เอ
มึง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 ไม่เชื่อว่าเพื่อนรักแล้วมึงจะไปเชื่อใครมึงปวดท้องเปล่า
ปวด
อ่ะปวด
นั่นแหละนั่นแหละ
มา มาถูกทาง
มาถูกทางถ้าปวดท้องอ่ะถูกทางถ้าปวดท้องอ่ะ
บอกแล้วว่า เอ เอ
ไม่พี่วาเขาเห็นพี่แหวนปวดท้องอ่ะ
เออก็บอกมึงบอกมึงเป็นเมน รุ่นใหญ่แห่งทีมงานติดอ่างนะฮะนิกกี้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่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  แต่บางทีก็เหมือนตัวเล็กนะ
เอหรือบี
เล็กกว่าช้างนิดเดียว
ไม่แบบ จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่น
เอครับ
อย่างนี้สุขภาพต้องกินนมอ่ะเอป่ะ
พี่แหวน พี่วา
ซี อ๋อ บีป่ะ ไอ้นิก
กูเชื่อพี่วา
เออเราห่อเดียวกันไอ้นิกจริงๆ
โอ้โหเอออันเนี้ยแย่สุดเราไม่รู้ว่า
โชกนะโชกนะ
ปวดท้องไหมครับ
แสดงเก่งไอ้สัตว์
กูเลือกไม่มีผิดหรอก
จะเชื่อเซียนป่ะ
เชื่ออาปู
เอไปอ่ะที่เหลือเซียนที่เหลือว่าไง
ในฐานะที่ผมเห็นพี่กินนมมานักต่อนัก บีไป
พวกมึงไม่ต้อง
นมนมอะไรเนี่ยพี่
พวกมึงสองคนนิ่งๆเลย กูขอสองคนที่พอปูขับปูแล้วนะ
เอ
ไอ้นี่
บี
อ่ะ แล้วจะรู้แล้วว่าใครสองคนตอแหลสุดเอ้ยมึงไม่ต้องเลยสองคน นิ่งๆเลย ไอ้นี่กูก็ไม่เคยโกหกมึงนะปูพี่ก็ไม่เคยโกหกปูนะ
เสียใจอ่ะพี่แหวนทำไมเขาไม่ถามเราวะ
ครั้งนี้ถือว่าผมแก้ตัวจากคราวที่แล้ว
มึงอะไรบี
บี
อ่ะกูเชื่อมึงไอ้นี่สัตว์
ทำไมไม่ถามกู
อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันจะเป็นอะไรไปซื้อใจไป
ว้าว บี
ซื้อใจไปอีกสักครั้งหนึ่ง
อ่า แคลเซียมไหม
ลังสิตคุณตอนนี้คุณ คุณแสดงเก่งนะครับ
บอกแล้วเอเอ
แสดงเก่งนะครับ
เดี๋ยวเรานั่งเงียบเลยไหมเหรอ
ไม่เชื่อกู
อ่ะ
อยากกินนมอ่ะ
เจมเชื่อกู
สุดท้ายถ้าปวดท้องอ่ะสุดท้ายถ้าปวดท้องอ่ะ
เอ ใช่ไม่ได้ อะไร
เดี๋ยวไม่ได้หรอ
รอบที่แล้วกูยัง รอบที่แล้วกูยังไอ้นี่เลย
อะไรครับ
เอ
อะไรครับ
บีอ่ะบี
ให้เต็มปอดนะ
แทงเลย
ปวดท้องเปล่า
แทงเลย
ปวดท้องเปล่า
ปวดท้องไหมล่ะ
อือหือ อือหือ
เวลาหลอกมันนี่ไม่ก็หลอกง่ายเลย
โอ้โหอันนี้เหมือนแบบไม่ไอก็ไม่ไอนะปวดท้องก็ไม่ปวดแล้วลองแต่ยาแก้ไอกันนะนี่นะ
ที่รักหรอก
ปวดท้องเปล่า
ปวดท้องไหมล่ะ
มันสีมันเหมือนกันก็เลยมองยากไปหน่อย
สับสน
อ๋อ เย็นคอยไหม มา
บีโอ้เชื่อ
เอาแล้วบีมันหนึ่งละ
เชื่อเรา
บี
บี
อ่ะเบียร์อ่ะเบียร์
ไอตัวไอตัวนู้นเลงก่อนนานมาก
บี
แล้วแบบรอสามเสียงถึงจะพูดอ่ะ
อ่ะบีทั้งสี่คนอ่ะ อ่ะ
ขอแทงสวนแล้วกัน
โอ้โห
โอ้
แทงสวนเลยอ่ะ
แทงสวน แล้วพี่จะเจ็บใจกับคำว่าแทงสวน
ปวดท้องเปล่าจิ้มอีกทีลึกๆลึก
อ่าอนามัยเหมือนกันนะเราอะ ตั้งแต่เล่นกล้ามแล้วตั้งแต่เล่นกล้ามแล้ว อยากกินยาก็ไม่บอก
แทงสวนเลยสัตว์เลย
เออ
ถ้าเป็นบอลก็คือตายอ่ะ
แทงสวน เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผมเอ้ยผมให้เอ เอ้ยเออเอเอ
เอคือฝั่งนี้นะ
อ่า เอเพื่อรัก จริง
อ่ะเออ่ะอ่ะเอเอามองหน้าก็เออ่ะ
ๆทุกครั้งกูเคยโกหกมึงป่ะ
โกหก
มึงเคยผิดหวังจากกูไหม
ผิด
ไอ้หัวแหวนส่วนตัวเราอะ
เฮ้ยแมงวันตอมันนี้ต้อง
เอไป
ผมให้เอ
อ่า
ก็ต่อวันนี้ผมใส่ให้เลย
แหวนเอชื่อกู
จะบอกให้เมื่อกี้ไอตัวไอตัวเมื่อกี้วนงี้นะ
แหวน
วนนะ
มันก็เรียก
แหวนไม่
อ่ามันก็ยัง
เอ มึงเชื่อกูสินะ
ถ้าตอบไปนะ
เอเออแหละเออ มึงชอบกินส้มตำป่ะ
ปูปลาร้า
เสียดายว่ะ
ชอบกินส้มตำแน่ๆ
กูว่ากูโดนแน่
มะนาวเหมือนกันเรียบร้อย เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะน้ำนูเทลล่าไหมล่ะ
ตามผม เวรกรรมมีจริงเมื่อกี้มึงคิดจะโกงอ่ะ
ไม่ได้โกงก็หันมาปกติ
เอาเอาอยากกินยำหรืออยากกินส้มตำยำก็เปรี้ยวหน่อยส้มตำก็ปูปลาร้า
อ่ะ <laughs> คุณจะเชื่อได้ปะ
เจ้าพี่วาอยากกินยำหรืออยากกินส้มตำ
A หรือ B
เมื่อกี้มึงบอกกูบีไงกูก็บอก
ให้บี
ฮะ
ให้บี
มานี
ผมให้ A ครับ
พี่บู
ให้บีอ่ะ
A สอง B สองเลยตัวเนี้ย
อ่าคือเดาเอาเองอ่ะ
อ่า
เออกูไม่ต้องการครับพี่วามองหน้า
<laughs>
เลือก A ตรงปะ
สงสัยอยากกินส้มตำ
ตอง โชกนะโชกนะ
อืม แต่เปลี่ยนกัน
เขาพี่น้องกันจริงๆว่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้ได้ไงวะ
เออเขาพี่น้องกันจริงๆ
ตามึงอะโกหกกูไม่ได้หรอก
ซ้ายซ้าย
ไม่เหี้ยมากเลยสัส
เอ
B
เอ
สายซิ่ง A ไป
บีไป
เวลานิกบอก
บี
B อ่ะ
ขอแบบเต็มคำ
ควรจะรู้นะว่าตรงข้ามหรือไม่ตรงข้ามอ่ะ
เออ
แต่นิกเลือก B
แต่เมื่อกี้เหมือนเขาแคร์หรือเปล่า
เอ้ย
เขาบอกถูก
ไม่รู้อันนี้อันนี้เราอันนี้เราพูดให้ฟัง
เออ
ไม่แต่แต่พี่พูดถูกไงบอกว่าพี่เลือก B
อ๋อ
แต่ให้คิดดูว่าจะตรงข้ามหรือเปล่า
ได้ข้าวหรือเปล่า
พวกมึงเนี่ยสมแล้วที่มันมาทำยูทูบเบอร์เพราะว่าการแสดงพวกมึงเนี่ยมันไม่เคยน้อยหน้าใครหรอก
เออ
เชื่อกู
มึงเอใช่ไหมแมน
เออ
สายตามึงเนี่ยอ้อนวอนมากเลยเฮียมึงจะให้กูกินอ่ะ
กู
ไอ้เหี้ย กูจะเชื่อใครได้มาบ้านเนี่ยเอาจริงเอาจริงเอาจริงบ้านเนี้ย
ใครไม่ได้บ้านอ่ะ
ปั๊บ
อันนี้แทงไปแล้วชัก
อ่า
ไม่พี่ชอบกินส้มตำเปล่า
กูเตือนแล้วนะ
พี่วานกินกินปลาร้าปะล่ะ
ไม่กิน
ไม่กินใช่ปลาร้า
เมื่อกี้มึงมึงให้มึงให้กูให้กูเอใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่วานไม่กินปลาร้า
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
ครั้งแรก
มึงให้กูเอใช่ไหม ใกล้ๆกูนี่
ครั้งแรกเร็วครั้ง
เต็ม
โคตรเหี้ย
แรก
ปอดเลย
เตรียม
คือ อะไรอะ
บี
เอ
อะไรนะครับ
เอแต่ตรงข้าม
บี
จัดไป เราขี้เกียจจะไม่ยอมย้าย
นี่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 ไม่เอานี่
เอาแล้วแทงแล้ว
แทงแล้ว
นี่
แทงแล้วสุดกระบอก
เอแต่ตรงข้าม
เข็ดฟันเลย
โคตรเหี้ยเลยสัส
เข็ดฟันเลยแหละ
ห้ามหันนะฮะ
ขอทราบแป๊บนะพี่
ห้ามหันนะฮะ ถ้าหันมาคือคุณโดนทำโทษนะฮะ ห้ามหันนะฮะ ห้ามหันนะฮะ ถ้าหันมาโดนโดนทำโทษนะฮะ ห้ามหันนะฮะ
เฮ้ยมันมันจะแกล้งพี่ปูพี่ปูเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่แกล้ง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 
ผมให้บี
อะไรก็ได้
บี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 
อะไรก็ได้
บี
เนี่ยพี่แหวนอะไรก็ได้
บี
ถ้าถ้าจะเอาแบบเชื่อใจปะถ้าเชื่อใจอ่ะดีที่สุดคือบี
แบตจะหมดนะ
เฮ้ยน้ำปลาร้าที่ถูกปะเนี่ย
ไม่มะนาว
บีอะบีมาบีมา
อะไรก็ได้
บีปูไป
มา
บีเบาสุด
ปู
เมื่อกี้แทงสวนโดนไปแล้วนี่เชื่อนี่เชื่อไงก็เมื่อกี้แทงสวนปูโดนนี่ปูเชื่อแล้ว
ตั้งแต่เล่นกล้ามแล้วตั้งแต่เล่นกล้ามแล้ว
โชกนะโชกนะโชกนะ
เอ้ย คือน้ำแล้ว
น้ำมะนาวปลาร้ามันมันกินมะม่วงจิ้มกะปิเลย
แสดงว่าชอบกินทั้งส้มตำทั้ง
อ๋อรวม
ถือว่าเบาสุดนะเพราะว่าอันแรกนี่คือปลาร้าผสมกับน้ำส้มสายชูนี่คือแรงมากเลยนะ
แรงอะดิ
อ่า
มึงจะพูดอะไร มึงจะพูดอะไรอาร์
อ้าว
สุดวันนี้ challenge จบลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
เฮ้ยเฮ้ย ดูดูต้องทำอะไรดูต้องทำอะไรดูแล้วอะดูคลิปนี้แล้วมั้ย
ดูแล้ว
มึงต้องต้องทำอะไรให้ด้วย
ดูแล้วต้องเลื่อน
เลื่อน
กดอะไรกดเลื่อนที่อะไรกดอะไร
จะไม่มีงานทำก็เพราะต้องเลื่อนนี่แหละไอ้สัตว์
กดกดลิฟต์
กดไลค์
กด
โอ้ต้องแก้
กดไลค์
เออ
กด subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน
ไป มา
ติดอ่าง Channel